哎呦！
ปลาใส่ถุงของเดียวอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีคนเก็บของ
东东是你的冬日暖阳吗？
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะกระเด็น
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
来不及了！
เฮ้ย
อุ้ยผมตายไปนะ
เรือเลยเหรอ
เฮ้ยผมอยู่ผมอยู่
不过吧。
ล่วง
ตัววะ ตกตกเลย
对对对对对对。
ตาย <laughs> จับจับจับ เอาเปล่า
อืม
ขอบคุณครับ
หลังเฉยๆละ
哎，哎你，哎，
เดี๋ยวผมลงไปเล่น
ไม่ได้พี่ไม่ได้ช้าแล้วช้าแล้วไม่ได้
哎，咔咔，哎你，
ผมเอาไอ้นี่มาว่ะ
哎，
เดี๋ยวลงไปเล่นก่อนดูข้างบนให้หน่อยนะ
ได้พี่
哎，哎，
ผมเอาตัวใหญ่มาผมเอาตัวใหญ่มา
โล่งโล่งตอนนี้โล่งมีคนเดียวเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ดู ใครดูว่าใครเข้ากระโดดเข้ามาดูให้หน่อย
หายตัวพี่ต้องออกออกออกพี่ออกพี่ออกออกออก
ไม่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 สู้อยู่สู้อยู่
หมดแล้วนะ
เออสามไว้สามไว้สามไว้
ผมผมไม่มีการให้อยู่
哎，喂，来不及了！
มา skill ไหมอะ
อู้มันตีทันฟอร์มผมปิว
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ออก
ออกแล้วพี่ สิบวิผมอะ
金币，
พี่เข้ามีคนเข้าเต็มเลยคนเข้าเต็มเลยออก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 
ออกแล้วออกแล้ว
สวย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 
哎你，哎，
มีปืนอยู่มีปืนอยู่ เข้าไปเอาเข้าเพิ่มเข้าเพิ่ม
ได้พี่
来不及了！
ยิงเขายิงช่วยยิงช่วย
ผมได้ผมได้ หลังพี่อ่ะ
あれ
โดนเตะ
ตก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 
สวย
あれ
พื้นพื้นเหลืออันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
エギ
ผมเข้าเอง
จะใช้แอนเข้านะ
西班牙的荷包蛋。エギ
ผมต้องวาร์ปอ่ะพี่เข้าเลยพี่เล่นเลยเออแหละ
えい
อุ้ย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 ทำได้ไงอ่ะ
あれ
เฮ้ยอุ้ยโดนฟ้องโดนฟ้อง
おいエギ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
あれ
เฮ้ยยังไม่โดนหรอวงแข่ง
エギ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ต้องโดนอะไรก่อนโดนอะไรก่อนร้อยอาหัว
เฮ้ยยังยัง
ยังอีก
哟呼！哦，妈！
อ้าวคนเดียวครับ มันเกิดขึ้นไวมาก
ปึ๊บเลย
哟呼！
อ้าวแล้วระเบิดพี่ระเบิด
妈妈妈妈妈！
อ๋อเหรอ
エギ준비 준 비
เฮ้ย เฮ้ย
อืมเขาตกไปสองเฮ้ยทำไมเขาตกสองอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ลบ
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเขาจะชิงชนเว้ย
เฮ้ย โดนโดนระเบิด
เรียบร้อยเรียบร้อยสามฮิตไปพี่เรียบร้อยบิน
อะไร
ใช่เหรอ
妈妈妈妈。
อืมยากนะ
น่าจะฟิว
เฮ้ยโดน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 
에기 어이 준비, 준비! 에이! 애기!
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
애기, 애기, 애기. 애기! 어이!
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยัง
애기!
อ้าว
ここでここで。
เฮ้ย
โอ้
ตามเลยตามตามโอ้โห
애기!
คือเดี๋ยวแข่งโดดยางโดดยางอ้าวแล้วได้ผู้ชนะ
小热带水果。
ฟิวเหลือคนเดียว
快点，快点！
ฟิวโอ้โอ้มันเคลื่อนตลอดเวลาเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่โดน
OK，这样会快。
โอ้
ใช่ใช่
ผมดึงมาหมกโอ้ยฮะ